สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ช่องไทเกอร์โอมนะคะ วันนี้ สวนเสเฮฮากันในครัวกลางนะคะ
คนละมาเป็นลูกมือ
เคลียร์ลุงซะก่อน
แม่ปิดเทอม
ภารกิจใหญ่อ่ะ
เอาละเอาละ
ภารกิจไงโอเค
ภารกิจไง เอาใจช่วย
เอาเถอะ เออ เอาไม่กินเหรอ
กินไปสิ
พักยังจะเหลือพักขนาดเลย
เอาขนาด
มุดหลวกขนาดก็มีบานโอ้หลวกขนาดมันพักปังกันเหลียวเบิ่ง
อืม วิกลิ่นหอมนี่ปากเหม็นนะ
โอ้หนาวสบายโอ้หลับเสียบว่ะ นี่การเว้ย
นี่ฝีมือ
แม่
เอ้
พ่อ
พ่อ
ย
ครัว
ครัว
พ่อโคเนี่ย พอโคพอโค
พ่อครัวประจ
อยู่เฮินก็เอ็ดข้าวเฮาหมูเมกินเออหมูก็นางไฟ
อืม จะสิแล้วจะปลาจังได้ มีใครให้กับเขา
ำเออ จบป่านนี้
อืม
โอ้ยหนาว
อืม
<laughs> คนคิงลูกคือ
แล้วก็กินด้วยเนาะ
นะ
อืมลืมอันนี้กินได้อยู่หรอ
นะ
คุณเป็นยัง3 เดือนบ่
อืม
3 เดือนมารับจอบถ่ายคลิปเหมือนกันไหมยัง
นาน
ว้า วมา
เออมา
มาไหมมาไหมมาไหม
โอ้ย
มาสิ
แล้วกัน
มาเลย
สิมากวนในสัง
มาดิ มากวนสร้างแล้วหางานในทาง
เออ
เอาอยู่เป็นหมู่กันเหรอเนาะ
รั่วๆเนาะ อืม
เอามีหมู่
มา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 รับจอบน้ำเดียวเฮา มากูกับมึงสอง คนละสอง เอาบอเอาตามเดินนั่นคนเดียวแหละป้า
เออ ต้องการสามสอง
เออเราสองหนึ่งสองสามหรือ
สองหนึ่งไทยกับโอมนะไปพูดกันศึกษาให้โอมเลยเขาเป็นจี้โอมเลย
โอ้
พอดีสามสองดันซอยเดียว มากวนสัง หางานให้สัง
ป้ามีนางรำประจำ
พอดีได้คอนเทนต์
หน้าไป
พอดีได้คอนเทนต์พอดีได้คอนเทนต์
ยังได้สิไปล่ำบ่
ไม่กันลั่นน้ำกันนี่ละ
เออสิมาลำเนาะมารับจอบ
รับจอบรับจอบ
ลำนี่เป็นกะลำ
มัน มานี่นะป้าจะไม่มีเงียบนะ
เป็น
มีแต่ปวดหัว มีแต่จุ่มไบโพล่า
ไม่พละ เสียงใคร
อืม อาแต่ว่าบ้านนอกดาวน์นะ
เอา
โคกได้เลยป้าสี่หลัง รับจบ เดี๋ยวค่อยเป็นลูกมือ
เอาอีบ้านพี่ยูโร
อืม
เออสี่
นั่น
บ้านพี่
หลัง
โอ
สนิท
้
อืม
บ้านพี่เรวดี
อืม
อืม
เจอสิได้อยู่เป็นปีเป็นบ่
ใครวะ
อืม
เฮ้ย เป็นปีก็อยู่เนาะ
อืม
บ่ได้เฮ็ด
ติดแล้วก็มีเมื่อแล้วเฮ้ย
ถ้าต่ออยู่ต่างประเทศผมได้หรอ
เอ็ดต่อไปอีเลยเลย
เอ็ดต่อไปได้เลย
ก็เลยได้งานเนาะแพรว
อืม
เอาอี
ต่อเรื่อย
บ้านเราสั่งหลังไม่ใช่หลังที่จังบ้านนั่น บ้านประเทศแบบไกลๆหน้าเนาะที่เฮ็ดเป็นกระท่อมไปหน่อยน่ะ
ๆอ๋อ
อ๋อ
เหมือนบ้านส่งนั่นส่งนั่น
บ้านนอกดาวน์ บ้านสวน
ตรงนั้น คือจังเธออันพูดนะ
เออบ้านสวนแหละ
ไม่หลังใหญ่ได้หลังแบบพื้นที่หนึ่งงานเนาะ เม็ดว่าเขาอันนั้นวะ
หนึ่งงาน
คือของลูกเต้านั่นบอก
บ่ใหญ่หนึ่งงาน
เอานะ
หนึ่งงานไปใหญ่เลย
หนึ่งงานไม่ยัง
สิบ่ได้เฮือนหลังหนึ่งบุติปา
อืม
มันมีหลุมมาให้เบิ่ง
อืม เอาละมาเบอเลย
เพิ่นกลับมาไว้
ไม่จัก
นี่ข่าวดีไหมข่าวน้ำมาเมื่อเลิกข่าวนะ
เอา
เงินนะคะโทรหากันแล้ว
เอาบ่
เออเดี๋ยวสิบอก
อันไปแวะรับเนื้อ
เอา
ตีนรถ
ก็มีรถอยู่เนาะคนละคันตัวละ
กันเที่ยวทุกวันจันทร์วันศุกร์กันเที่ยวอยู่ทุกวันจันทร์วันศุกร์ก็ทำไปเอง
เออเงินเดียวก็มากับป้าก็ได้ตัว
เดี๋ยวไปดำปรากฏนะ
หมอด้านนี้แล้วยิงมาบิดนี่
วันนี้วันพระ วันนี้วันพระจะซื้อบอกค่ะสมัยสาหร่าย
ไบโพล่า ไบโพล่าทั้งนั้น
เอาดีแล้ววันนี้วันพระ
เออเออ
นี่ฮะเบา
เน้นใครลืมใครลืม
กูหายเมื่อรักกิเล็กกูอยู่นี่ก็ได้เพราะแห้งแล้ว เห็นตกมาแต่ว่านี่มันนี่อ้อมเสียคักว่ะ
อืม
ป้ามีได้กินซ้
อ่านกินอยู่ได้
หมอประดาออมเจ็บเด้อว่ะ เต็มหม้อมาได้กิเล็กมันหน่อยๆนะ
ำคือกินอะไรเนี่ย
มันห่อไปอักไว้กินมื้ออื่นมื้อหื้อ เอาอีหลี
มันเลยมีบูดแบบว่า
หม้อใหญ่มาได้อันขี้เหล็กต้มไว้นะแม่
อื
มันหน่อยๆได้
ม
เฮากับมื้อเช้าเฮาไปแต่เช้าเนาะ
มันกินยังไงวะ
กินผู้เดียวบดก็ไม่เสียไม่เสีย
กินไปเลยเหรอวะ
ฉันไม่กินหลายมื้อ
เอาละลายมือละมึงงง
กันกินไปกินไปสะบั้นไป
แพรวไม่กินหรอ
กินกิน
ย่านอ้วน
กินก่อนอุ้ย ป้าอย่าเพิ่งทักได้ไหม
พาไปดูมันโอน
ฮะ
พาดูมันโอน
ไม่กินข้าวเลย
อ๋อ
กินได้หลดมาแล้ว
กินอีกค่ะ
ไปกินในรถเร็ว
เอาจริงจังนะ
ฮะ
หนึ่งสองสามจริงจังนะนี่
เออเออ
เออทางไหนก็เออเออ
เอาก็บอกรับจับช่วงซุปปิดนายางมาละแม่
อืม 3 เดือน
พ่อยาขอบิวคอยค่ะ
มีเบลดอ
มีเบลดอ
บังคับบังคับ
ห้องว่างกับบ่แพ้
อืม
อืม
แต่ละอย่างกับเมื่อแหละ
อืม
อ่าน
ท่าน
เปิดในอย่างคนละพูด
พอดีเป็นหมู่กันพอดีล่ะ
อืม
ก็เลยแบบเปิดในอย่างนะ
พฤษภามิถุนาพฤษภา
มีทุน่าผู้
อืม
ผู้ชายมีทุน3 เดือนพอดี
นั่นล่ะ
พอดีมาอยู่ส่วนเสเฮฮา
แล้วก็มีเหงา ยังมีเหงาไม่ได้แอนนี่
แม่กัน
ถ้าได้เบิ่งซีรีส์เบิ่งซีรีส์อยู่
แม่ก็มาอาทิตย์ละเธอเนาะ
ปล่อยให้คลิปเบิ่งซีรีส์
อืม
ไอแอนโหลดซีรีส์มาให้บ้า กันเสียงานเสียการเบิดกัน
ได้หมู่แล้วเลย
พอดีมาเบิ่งซีรีส์เดียวสาว
เออ
โอ้โห
นี่เดี๋ยวมาหามาเขากำลังเมืองซีเรียนเดี๋ยว
เออ
เอาแม่ดาคือมีกินข้าว
ที่ไฟไปนี่นะ เอาน้ำเสือเหลืองตูม
มา
ว้าว
มาก
หลายพัก
มาติวมือผม
อืม
พักติ้วแล้วก็พักเลยวะพักตูมซ่าอุ
โอ้ ย ผุนถ้าผุนเนี่ยมันไม่พักนะ
อืม
ไปเถอะ
คนมาพัก
เอายุมมากก็ได้ยุม
พักติ๋วมันใหญ่ปานนี่บ่ปะดา
เออ นี่เอาผักตูมมาเลย
อืม
หอม
ยุมมายุมไปเฮอะป้านะ
ตูมซาอุ
หอมหอมผักตูบอันนี้นะ
อืมซาอุผักติ้ว ได้ซื้อซาอุเลย
แซ่บกับแซ่บว่าเคยให้พวกเขาแซ่บ
อืม
พอดีได้พอโค
เดี๋ยวนะ ป้ายอมกิน
พอดีได้พอโค
เอาอีหลี ไม่หิวเขาอ่ะ
เช้าหิวข้าวกันละ
ฮะ
เอาใครมา
โทรมาโทรมา
มืด
เออการคือแล้ว
มึงลากแกงขี้เหล็กไปบ่ แกงขี้เหล็ก
ไปกินมาแล้ว
ป๊า ดบักอันนี้อุตส่าห์ว่า
พี่เลือกมากินเนาะ
เห็นเขาต้มแต่หมู่บ้านนี่ก็แต่การมาห้ามประดาออมได้ว่ะ
มากินข้าวแล้วค่ะ
อ่ะแค่หยุดพอดี
มามา
เอาเลย
แม่ดาแค่หยุดพอดี โกบวกพอดี ก็ยิ้มเปยๆไปเลย
เฮ้ยเรารักกินกันเอาไปกินเล็กมาแล้ว
อะไรกิน กินเลยเบิร์ด
ไอ้อุตส่าห์แบบ ประดาบ่ต้องตามมันมุนเด้อไปเป็นใบยังแซ่บว่ะ
ข้าวท้องมาแล้ว
หมอบอกไง
มาแม่ มาแม่มากินนี่แม่
เอาไหมมากินข้าวหน่อย
เราเลยกินละ ต้องลงวัง
เนี่ยกินชอบกันนึก
มันเด้มะม่วงนั่นน่ะ
โอ้เจ้าเลยเนาะ
โอ้หน่วยใหญ่เลย
กินชมสามถุง
ไปหนประแดะรถ
ขอบคุณค่ะ
ไปหนประแดะรถหอมประแดะห้วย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 จะกินแมงมะม่วงเด้ว่ะ
ปลาแดกมากแล้ว
ก็เลยอันไปเบิ่งมะม่วงสะดกดกนั่นน่ะ
มากเลย
นี่เลย
มันเด้น่ะต้นมันน่ะ
อันนี้แพ้ปลาแดกแล้วคนเลย
โอ้กินได้สิ มันคือดิบอยู่
ยังดีอยู่นะ
มือเรือแบบ
แพ็กปลาร้าสว
ปลามังคุดละมุด ละมุด
เอาอิ่มเลยบ่
ละมุด นี่มีบอละมุดพร้อมบ่จะอัป
ห่วย
ถ้าหมดอีก
ปดา
กินข้าวไงนะ
ได้ ดี
ไปปลูกอยู่ใส่
เห็นไหม
ยี่หลังเฮือนหันเด้ปะ
เนาะ
เรื่องมีใครเดี๋ยว
เจ้าน้ำเลย
มันใหญ่บ่ล่ะบ่
ไอเปิดพูดไอเปิด
มะละมุดบ่
อืม
ครับ
ป้าวิว
ได้ต้นหนึ่งแต่มันยังไม่ทันได้สุก
อะไรคะ
หนูอยาก
ครบแล้วแม่พอละ
มา
ให้ป้าวิว
อะไร
เอ่อ
อะไรลูก พูดมาเลยไม่ต้องอาย
เอออาอยู่บ้าน
อะไรนั่งดีๆนะ
อะไรลูก หืมเดี๋ยวให้ป้าบินเหรออะไร
มันคือดับสเตอร์
ให้ป้าวิวแต่งหน้าใส่
มันคือดับสะ
โอ
ดับ้สิ
เดี๋ยวป้าแต่ง
สายฝอ
พูดจากใครฟอ
เอ๊ะไม่แม่มันดับได้
จะเข้าใจพอ
ลองหน้าจอบ่
ต้องสายฝอสายฝอ
ให้บาวิวแต่งหน้าโตอินให้
มันลองหน้าจอบ่
จ้ะ
เนี่ย
หน้าขาวคอดำ
ดับหมด
จิ้มมันดิ
ใส่ฟันเหรอ
ต่อเองได้ด้วยเออตลกธรรมชาติ
เออ ใช่ใช่
ไม่ได้กดให้
ฮะ
ลืมกดให้
มาเอามาให้
ลืมกูได้
ลืมก็ได้ ตั้งเหลือง
จะมากินข้าวแล้วนะจะมากินข้าวอิ่มแล้วอุ้ย
เอาไปละทุก
พวกไปนั่งไหม
ได้เยอะมาน้อย
ส่งเครื่องนั้นมา
เออได้ได้
ส่งเครื่องนั้นมา
ประดาส่งค่อยพร้อมมา
อืม
เออ
พี่แค่
ถึงแท้เอามาแม่เอาเครื่องมา
เดี๋ยวยังไม่หมด
มีโฮเต้แล้วมา
เอามันไปแล้วก่อน
แล้วยังส่งเอาก็ได้
ส่งเอาส่งเข้าไปนะ
ไม่ได้ไปกินข้าว
มันค่อยกินแล้ว
ผักแพรวงามๆมาอยู่นี่เนาะ
เออขอบคุณค่ะ
อันพักแพ้ว เขาบอกเลยว่าแพ้ว
มันกับพี่แผ่วอยู่หรอ
โอ้โห
มีกำลังว่าผักแพรวอยู่เหือนมาทางอันมาอยู่เหือนกูนะทั้งเฮลทั้งกูและอยู่นี่คืองามเนี่ย เออมันสวยจริงอยู่
ขอบคุณค่ะ
ชอบ
น้าพ่อมูเนาะไม่ได้กันว่าเหงา
ไอ้เลย
คุณน่ะ
โหแท้
โอ้ละ
ตังตามทันแล้ว